เขาทำคีออสอยู่เขาก็ยืมเงินเราเราก็ให้ยืมพวกใจดีแม่เดือนก็ให้ยืมให้ยืมตอนหลังก็มายืมรถเราตอนหลังมายืม
แม่ปล่อยให้เขายืมได้เลยเหรอเออใจดีมาก
ยืมรถ ตอนหลังยืมรถเก่งไปสิรถเก่งลูกสาวยืมไม่เป็นเดือนน่ะเอ๊ะทำไมไม่มาคืนทำไงวันนี้ไม่มาคืนเอารถเราไปจำนำแม่ก็วางเวงนี้ก็เยอะหนี้สินก็เยอะแยะคิดสั้นจะฆ่าตัวตายนะ เดือนแรกเลยยอดเดือนแรกเจ็ดแสนกว่าขนมไทยเดือนแรกน่ะ
เดือนแรก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะร้อยอาชีพพลิกฝันในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่สี่แยกบรรทัดทองค่ะมาร้านขนมไทยเจ้าดังค่ะนั่นก็คือขนมไทยแม่เดือนนั่นเองนะคะ ซึ่งขนมไทยแม่เดือนนะคะมีรายได้หลักล้านต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะแต่กว่าที่จะได้มาเป็นถึงทุกวันนี้นะคะแม่เดือนบอกว่าไม่ได้ง่ายค่ะเพราะว่าเขาติดหนี้หลักหลายล้านรวมถึงเขาเคยคิดสั้นฆ่าตัวตายด้วยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับแม่เดือนข้างในตอนนี้รอจอยอยู่แล้วค่ะไปกันค่ะ
สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
แม่เดือนวะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ได้ยินชื่อมานานค่ะแม่เดือนค่ะวันนี้เรียกว่า
ค่ะ
จอยเนี่ยชอบทานขนมไทยมากเลยค่ะแล้วก็มีโอกาสได้มาหาแม่เดือนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แอบถามก่อนเลยนะคะเห็นแบบว่าร้านแล้วก็เมื่อกี้ก็มีคนมาค่อนข้างเยอะเลย
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่
ยอดขายต่อเดือนนี้เท่าไหร่อะคะแม่ค่ะ
เป็นเดือนใช่ไหมหลักล้านค่ะ
แปลว่าถ้าเกิดใครมีแบบว่าคิดเรื่องขนมไทยได้ก็สามารถไปขายหลักล้านได้เช่นเดียวกัน
มันต้องดูพัฒนาด้วยต้องดูของด้วยอะไรด้วยมันไม่ใช่ง่ายๆนะขายขนมไทยเนี่ยหนู
อ๋อ เหรอคะ
มันยาก
ยากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใครเห็นมาว่าขนมไทยใครก็ทำได้ต้องดูวัตถุดิบด้วยของด้วยคุณภาพด้วย
อื ม อืม
แล้วก็อีกอย่างเนี่ยหน้าร้อนของบูดของเสียเยอะเราต้องต้อง
โอ้โหใช่
ที่ร้านนะจะขายดีที่สุดเป็นขนมถ้วยเพราะต้องมากินขนมถ้วยแม่เดือนกะทิเราจะคั้นสดใหม่สะอาด
อ๋อ ค่ะ ก็แปลว่าวันต่อวัน
วันต่อวันเลยค่ะ
โอ้เก่งมาก
ค่ะ
ค่ะมีเมนูอะไรที่เรียกว่าอ๋อแบบเด็ดๆเลย
ตอนนี้อากาศหน้าร้อนใช่ไหมล่ะสาคูไส้
อ่ะ
กับเกล็ดหิมะอร่อยมากกะทิเป็นเกล็ดหิมะมีที่นี่ที่เดียว
ดีมาก นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้างในมาใส่อะไรคะคุณแม่
ก็เอาสาคูใส่แล้วก็บีบกะทิกะทิเป็นเกล็ดหิมะ
แล้วก็ทำ อ๋อ มีเมนูนี้ที่เด็ด
ค่ะค่ะแล้วก็เป็น
เมนูไหนอีกคะ
ไอศครีมขนมไทยได้ทุกอย่างเลยแล้วแต่คุณจะเลือกเอาเอาอะไรสาคูเปียกทุกอย่างกินกับไอศครีมได้
อืม เรียกว่าขนมไทยอ่ะคือเราแบบคุ้นหน้าคุ้นตากันทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่
เรียกว่าอันไหนที่คิดได้อยู่ที่นี่มีทุกอย่างเลย
นี่ทุกอย่างของเราไม่มีการใส่สารวัสดุกันบูดของเราใหม่สดทุกวันเคล็ดลับคือกะทิต้องสดจริงๆวันหนึ่งเราคั้นกะทิวันละสามรอบ
โอ้
คั้นน้ำร้อนนะ
แล้วยิ่งแบบร้อนๆอย่างนี้
ต้องรักษาคุณภาพโอ้โหของ
ของมันจะเสียง่าย
ค่ะลูกค้าบางทีเอาไปเนี่ยทานแล้วของเปรี้ยวอะไรเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆจนถึงมาจุดนี้ว่าเออเราต้องทำไงปรับปรุงยังไงถึงจะได้ของวัสดุดิบที่ดีที่สุด
นะคะ อืม
เราก็ต้องว่าเออกะทิทานสามรอบเลย เอาของใหม่สดให้ลูกค้าได้คุณภาพ
ค่ะ ซึ่งเรียกว่าแม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะมีวันนี้มันก็ไม่ได้ง่าย
ไม่ได้ยากยากมากกว่าจะมาถึงจุดนี้โหล้มลุกล้มลุกมาเยอะแยะเลยค่ะ
ไม่ ยากมาก เหรอคะ
จ้ะจะมาเป็นแม่เดือนขนมไทยได้นี่
ค่ะ เรียกว่าเป็นหนี้ก็เป็น
เป็นหนี้ก็เป็นอะไรก็เป็นโหคิดเคยคิดจะฆ่าครัวตายขาสั้นก็มี
เคยคิด เรียกว่าทุกรูปแบบ
ทุกรูปแบบมาเลยแม่เดือนก็สู้
แบบมาถาโถม
แหมแม่เดือนพูดเปรยขนาดนี้ก็อยากรู้เรื่องราวแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนจะไปคุยกันค่ะ จอยขอไปชิมขนมไทยของแม่เดือนก่อนนะคะ ว่าจะเด็ดแค่ไหนค่ะ
มาแล้วค่ะและนี่ก็คือแบบว่าแต่ละอย่างที่เด็ดๆเลยอ่าอยู่บนโต๊ะนี้แล้วค่ะแหมมาถึงแล้วนะคะก็ต้องแอบชิมหน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะชิมขนมถ้วยเลยค่ะ
ขอขนมถ้วยก่อนเลย
ได้เลยค่ะที่นี่เด็ดเลยเคย
แม่บอกว่า อันนี้คือขนมถ้วยคือเด็ดมาก
เด็ดที่ร้านเลยค่ะใครมาต้องสั่ง
เด็ดมากก็ ต้องทั้งอันเลยจ้ะ
ทั้งอันเลยค่ะ
ก็ต้องทำปากกว้างๆอืม
อาบากบัง อืม
อืม
เป็นไงบ้างคะขนมถ้วยของเรา
อืม กะทิมันดีมากเลยอ่ะ
ดีมากเลยกะทิคั้นใหม่ๆสดๆเลยค่ะหอมกะทิ
ดีจริงๆแล้วอย่างนี้เขาเขาซื้อกลับบ้านไปมันต้องไปอุ่นร้อนหรืออะไร
เหนียวหนึบข้างล่าง ไม่ต้องหรอกค่ะไปซื้อไปต้องทานเลยค่ะ
ค่ะต้องทานเลยถึงจะอร่อย
ต้องทานเลยค่ะไปวางค้างคืนมันก็ไม่อร่อยเหมือนสด
อืมอืมอร่อยจริงๆค่ะแม่
ๆค่ะ
อันนี้คือเราได้สูตรมาจากแบบ
<laughs> จากคุณยายเลยค่ะห้าสิบกว่าปี
จากคุณยาย ห้าสิบกว่าปี
ค่ะสูตรนี้
ค่ะถ้าเกิดมาที่นี่ต้อง
ต้องกินขนมถ้วยที่นี่ค่ะ
ต้องกินขนมถ้วยก่อนแล้วค่อยไปอย่างอื่น
อย่างอื่นแล้วแต่คนชอบ
อ่า ค่ะอย่างอื่นหนูเนี่ยเป็นคนชอบนี่มากเม็ด
อ่าเม็ดขนุนไส้ถั่วค่ะข้างล่างจะใช้มะพร้าวมะพร้าวทึนทึกใส่
อันนี้เม็ดขนุน ค่ะ อืมปกติเม็ดขนุนเนี่ย
ใช่
มันก็จะมีแต่
ถั่วเฉย
อืมถั่วเฉยๆ
ถั่วเฉยแล้วแห้งๆบางทีมันก็ไม่ได้ใส่กะทิเหมือนของเรา
แต่นี่คือข้างในมันมีมากกว่าถั่วจ้า
ค่ะคือมะพร้าวมะพร้าวค่ะมะพร้าวถึงถึก
มันคืออะไรคะมะพร้าว เล็กๆชิ้นเล็กๆอยู่ข้างใน
เล็กๆใช่
โอ้ยมี texture แบบ
ใช่
หลากหลายเฮ้ยอร่อยมากบอกเลย
จะได้ จังฝอยทองหนูกินที่นี่เจมจะไม่หวานมากเหมือนที่อื่นจะใช้ไข่ล้วนๆเลยเนี่ย
ฝอยทอง
ใช่คุณโอ้ไม่กินเราของอย่างนี้
หนูก็ไม่ค่อยชอบใช่หนูก็ไม่ค่อยชอบ
มันกลัวความอ้วนความหวานที่ร้านเราจะเน้นไข่ล้วนๆเลยค่ะ
เพราะมันหวานแบบหวานแบบ
ใช่ที่ร้านเราจะไม่ไม่แบบนั้น
อันนี้ไม่หวานเหรอคะ
ไม่หวานทองหยอดลองกินดูที่อื่นก็โอ้กินทองหยอดนี่โอ้ย
อันนี้นะ
มันจะไม่หวานแบบ
ฝอยทองหนูก็จะไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันจะหวานแบบ
มากินของร้านแม่เดือน
อ่า
ลูกค้ากินแล้วก็ติดใจกันว่าเออมันไม่หวานเหมือนที่อื่น
เออ
ไม่หวานไม่หวานต้องทองหยอดอ่ะลองกินเนี่ยหนูลองกินดู
เออไม่หวาน อ้าวทำไมอ่ะ
อ่ะไข่อ่ะมันไม่หวานเหมือนที่อื่น ที่อื่นจะหวานฉ่ำเป็นน้ำเชื่อมเลย
หรือแม่ไม่ใส่น้ำน้ำตาลหรือว่าอะไรหรือเปล่า
เราไม่ได้ผสมแป้งเราไข่ล้วนๆเลย
อืม
ใช้ไข่ล้วนๆเลย
แต่ไม่หวานแต่มันมีความ
หอม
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 หอมอะไร
ไข่
หอมไข่
ไข่
อ่ะรู้แล้วว่าทำไมลูกค้าเยอะ
เราขายเอาคุณภาพเราไม่ได้ขายเอากำไรเยอะแยะเอาคุณภาพ
ค่ะ
คุณภาพจริงๆเลย
แต่กว่าแม่เดือนจะขายดีขนาดนี้ เธอต้องล้มลุกคลุกคลาน ถึงขนาดที่จะฆ่าตัวตายเลยนะคะ เราไปฟังเรื่องราวของแม่เดือนช่วงหน้ากันค่ะ
สนับสนุนโดย
บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
ในเมื่อเราได้ชิมกันไปแล้วนะคะเราก็แอบอยากจะรู้ว่านะชีวิตของแม่เดือนกว่าจะมีวันนี้ไม่ได้ง่าย
ใช่ ยากมากกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ยากมาก เราขอย้อนไปอดีตค่ะแม่ค่ะทำไมแม่ถึงแบบโอ้เป็นคนที่ค้าขายเก่งตอนเด็กๆเนี่ย
ใช่
เป็นยังไงมาก่อนคะ
แม่เดือนเป็นลูกแม่ค้า
อืมอ๋อ
คุณพ่อคุณแม่จะขายของมีงานวัดทีอะไรทีแม่คุณแม่ก็จะไปขายตามแม่ไปแล้วก็หาเงินได้แล้ว
โอ้ โอ
เพราะว่าเราก็มาช่วยแม่ล้างชามมั่งอะไรมั่งแม่เดือนเป็นคนทำมาตั้งสู้ชีวิตตั้งเด็กๆมันไม่พ่อคุณพ่อ
้ ชอบเหรอคะ ชอบหรือว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าต้องช่วย
คุณพ่อคุณแม่มีลูกห้าคนเรียนหมดทุกคนเลยสูงๆแม่เดือนไม่เรียนแม่เดือนมาค้าขายตลอดเลย
แบบว่าเอาไม่ชอบเรียนรู้ตัว
ไม่ชอบเรียนพอเป็นสาวขึ้นคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งมาทำผมเรียนทำผมที่เกษยาม
อ๋อใช่สมัยก่อนต้องมาเกษยามนะค่ะ
ประมาณตรงนั้นอ่าใช่มาทำผมมาเรียนมาทำผมพอทำผมเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ตอนหลังก็เป็นลูกน้องเขาลูกน้องเขาจนลูก จนเจ้าของร้านเนี่ยจนซอยยี่สิบสองตรงนี้เนี่ยเจ้าของร้านแต่งงานก็เซ็งให้เราเราก็
ก็เป็นร้านของตัวเอง
เป็นร้านของตัวเอง
ทำดีไหมแบบหมายถึงแบบลูกค้าเยอะ
ทำผมทำโมลูกค้าเยอะมากทำผมเป็นซาลอนพอตอนนี้ก็จะขยายสาขาเอ๊ะเรามีสาขาเดียวจะไปก็เลยสาขาไปอยู่บางใหญ่แล้วก็เออ
อื ม เพราะว่ามีลูกค้าเยอะแล้ว
ลูกค้าเยอะบางใหญ่แล้วก็เออลูกน้องเราก็เยอะแล้วเนี่ยแม่ก็ไปลุย
แต่ว่าตอนนั้นน่ะมีร้านสองร้านเป็นของตัวเองแล
สองร้านแล้วใช่ก็ไปเปิดร้านผลไม้อีกร้านหนึ่ง
้ว ก็เลยจะไปไปเซ้งร้านผลไม้อีกร้านหนึ่ง
ใช่ จับผลไม้อยู่เจ็ดแปดปีจับผลไม้ก็ขายดี
ทุกอย่างก็ดี
ขายทุเรียนทุเรียนนะแม่ลงทีหนึ่งสามตันนะขายสามตันพอลงทุเรียนทีก็ให้ลูกน้องไปอยู่ตามจุดจุดจุดให้ลูกมั่งอะไรมั่งแม่ก็ขายอยู่ในร้าน
ก็เห็นชีวิตดี ค่ะ ร้านทำผมก็เหมือนปล่อย
ปิดเลยปล่อยเลยให้ลูกน้องใช่ตอนแรกก็ให้ลูกน้องประคองประคองอยู่ตอนหลังร้านผลไม้ก็ร้านผมมันยุ่งมากก็เลยทิ้งร้านทำผมไปเลย
มันก็เลย ค่ะ
จับผลไม้อย่างเดียวเลยขายดีมากตลาดบางใหญ่แม่เดือนก็มาขายมะพร้าวมั่งขายน้ำมะพร้าวมั่งขายวุ้นมะพร้าวมั่งแล้วก็มาทำขนมถ้วยขายตอนนี้ก็จะตรงซอยยี่สิบสองจุฬาเขาจะเอาคืนแล้วสิ
อืม
เราต้องหาย้ายที่ใช่ไหมนะที่จะขายเราก็ไปเช่าอยู่ตรงซอยตรงสอนอใหม่ตรงเนี้ยก่อนจะเป็นพื้นที่ว่างๆเจ็ดไร่ที่ว่างเจ็ดไร่เอกชนน่ะเขาประมูลได้
ค่ะ อืม
เขาก็มาจัดล็อกขาย
อืม
ตอนข้างๆมันเป็นสี่เหลี่ยมข้างๆนี่จะเป็นหลอกเป็นเป็นร้านค้าข้างๆขอบจะเป็นคีออสเป็นหลัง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 ให้เช่า แม่เดือนเช่าสามห้อง
ค่ะ แม่เนี่ยก็คิดว่ายังไงก็ขายได้อยู่แล้ว
มันข้างกันแค่นิดเดียวเองเขาทำคีออสอยู่เขาก็ยืมเงินเราเราก็ให้ยืมผู้ใจดีแถวนั้นเขาจะรู้กันหมดว่าพี่เดือนเป็นคนยังไง
เออ
แม่เดือนก็ให้ยืมให้ยืมตอนหลังก็ไปยืมรถเราสองวันมาคืนสามวันมาคืนเราก็ไม่ว่าไง
เนาะ
ให้ยืมตอนหลังมายืม
แม่ ปล่อยให้เขายืมได้เลยเหรอเออใจดีมาก
ยืมรถ ตอนหลังยืมรถเก๋งไปสิรถเก๋งลูกสาว
อ่า
ยืมไม่เป็นเดือนน่ะเอ๊ะทำไมไม่มาคืนทำไงวันนี้ไม่มาคืนเอารถเราไปจำนำ จำนำเท่าไหร่สองแสน
แล้วเราก็ต้องเป็นคนไป
ไปถ่ายเองเอาตำรวจไปด้วยอะไรไปด้วยไปถ่ายเองเสียตรงนั้นเยอะแยะมาเลยเงินทองที่เขายืมไปก็ไม่ได้อะไรไม่ได้
ก็คือมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เกิดเหตุการณ์นี้ทำไงวะนี่มันก็เยอะ
จากที่ทุกอย่างมันดีมาตลอด
ดีหมดเลย
พอย้ายไปอยู่ตรงนั้นกลายเป็นว่า
นี่ห้าล้านกว่า
ตอนนั้นแม่
เหตุการณ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่สำหรับแม่เดือนในการก้าวข้ามผ่านปัญหาเลยล่ะค่ะ แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ไปฟังกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
ปีนี้ห้าล้านกว่าแม่คิดมากคิดมากอีตรงที่ตรงนี้ก็ยึดไปแล้วด้วยมันสัญญาหก
สิก็เราก็ไม่มีที่ที่จะมาขาย
ไม่มีที่ค้าขายแล้วฟ้องร้องกัน
อืมก็ฟ้องร้องเขาอ่ะ
ฟ้องร้องความฟ้องร้องกันก็ยึดที่แม่ก็ต้องออกมาจากตรงนั้นแม่ก็วางเวงนี้ก็เยอะหนี้สินก็เยอะแยะคิดสั้นจะฆ่าตัวตายนะ
ตอนที่แวบคิดเนี่ย
เรา เวฟน่ะคิดอยากจะโดดตึก
ใจมันเป็นยังไงแม่มันแบบคือมันไม่
มันเยอะเกินมันรับมันเยอะเกินว่าเราเนี่ยเราทำเองทุกอย่างนี่ก็ให้เขายืมเองอะไรเองแฟนไม่รู้เรื่องใจแวบคือจะฆ่าตัวตายให้มันก็เลยปรึกษาน้องสาวน้องสาวก็ขับรถจากบางบัวทองมาห้าทันทีเลยคิดเลยลูกก็ยังเล็กต้องสู้ ไงไงต้องสู้ต่อเริ่มจากตรงนั้นนี่มาก็เยอะมาย้ายตรงนั้นมา ก็มาเริ่มต้นตรงใหม่มาเริ่มต้นตรงใหม่ก็ไม่มีตังค์เลยนะก็ไปเอาเงินจากสุพรรณมาน่ะจากญาติมาน่ะเอาที่ไปวางเอามาล้านหนึ่งร้อยละสามนี่ก็เยอะขึ้นนี่ทำไงว่าต้องสู้
กัน
จุฬาขบอยก็มาข้างๆที่ขายอยู่ตรงหลังสอนอเนี่ยก็มาเช่าสามล็อกเลยต้องวางจุฬาสามแสนกว่าก็ตบแต่งตบอะไรก็เป็นล้านน่ะ
ก็ยอมตัดสินใจ
ก็ยอมตัดสินใจงั้นมาเปิดตรงใหม่อีกตอนนั้นนอนพักอยู่เป็นปีนะคิดอยู่เป็นปีนะไม่ใช่เดือนสองเดือนเป็นปีนะ
ว่าแบบเพราะว่ามันเป็นถือว่าเป็นก้อนใหญ่
เป็นก้อนใหญ่ก็ตัดสินใจเอาแม่มีแม่มีที่อยู่ยกให้เราแล้วอะก็ไปขอยืมญาติมาให้เขาร้อยละสามหนึ่งล้านบาท
ที่เราจะต้อง
เขาก็ให้มาก็หักดอกไปเลยเราก็มาสู้ตรงนี้สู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 ้โหขายแล้วตอนแรกเปิดวันแรกเราฟรีเลยทำเลี้ยงนักเรียนนักศึกษาฟรี
ตอนนั้นทำอะไรคะขาย
ขายอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
ก็ขายดีมหาลัยขายดีมาก
ก็คือวันแรกเอาฟรีก่อนเลย
ฟรีเลย
ทางทางที่ตัวเองไม่ได้มีเงิน
ไม่มีเงินยืมเขาไปทั้งนั้นเราไม่กลัวเราฟรีเลย พอเปิดร้านลูกค้าก็เข้ากันมาเรื่อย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 มันก็ขายดีนักศึกษามาอะไรมานักศึกษาจัดงานเลี้ยงงานอะไรก็ก็มากันเต็มร้านทีแรกเช่าสามห้อง
พอได้ชิมฝีมือแล้วก็เริ่มมาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น
ใช่ คนเยอะมากก่อนโควิดนะคนเยอะมากเช่าต่ออีกสองห้องเป็นห้าห้อง
อ๋อ โอ้
ห้าห้องไม่พอต่ออีกสองห้องเป็นเจ๊เดือนเจ็ดห้อง ยาวยืดทั้งแถบเลย
แปลว่า ตอนนั้นพลิกเลยปะคะ
อ่าพลิกเลย ดีมาก
จากที่แบบเป็นหนี้
ตอนนั้นก็ยังไม่หมดก็พอใช้หนี้ใช้สินไปอะไรใช้ดอกดอกเดือนหกเจ็ดหมื่นจะเป็นแสนแล้วดอก
พลิกกลับเลย ก็ยังพอได้ใช้ดอกอ่ะ อืม
ตอนนี้มีผู้ใหญ่คนหนึ่งก็เล่าให้เขาฟังตรงเนี้ยเฮียหนูไปเอาเงินเขาไปร้อยสามเนี่ยดอกก็แพงแพงเดือนหนูส่งดอกดอกเป็นแสนเลยเฮียบอกเออมีหนี้เท่าไหร่มึงบอกมาจากหนี้ร้อยละสามเหมือนร้อยละบาทเราก็บอกหนี้ประมาณสี่ห้าล้านมาเอาเงินไปใช้หนี้เขาหมด
อุ้ย
แล้วมาไว้ที่เฮียเฮียเอาแค่ธนาคารเถอะช่วยดอกร้อยละบาทเขาใจดีมากแล้ว
โชคดี ได้เจอคนใจดี
คนใจดีเขาบอกว่าเอาแค่นี้แหละตอนนี้นี่มันก็ส่งดอกน้อยหน่อยแม่ก็สู้มาตลอดสู้มาตลอดของก็ขายดีก็ทยอยส่งเขาไปเรื่อยๆก็ยังไม่หมดพอจะดีขึ้นอ้าวเจอโควิดอีกแล้ว ปรึกษาลูกชายลูกน้องต้องสามสิบกว่าคนทำไงดีวันเนี้ย
เดี๋ยวนี้หมดยังคะตอนนั้นก็ยังไม่หมดยังเหลืออยู่
ยังยังไม่หมดใช้แต่ดอกต้นยังไม่หมดเลยลงแก๊ปไลน์แมนซิลงอาหารลูกชายก็ทำให้ไม่ work อาหาร
ไม่มีไม่มีคนมาอ่ะเอาอืม
ต้น ลองลงขนมไทยสิขนมไทยแม่มีชื่อนะพอเดือนแรกโอ้ยไทยโยเลย วันแรกที่เปิดร้านขนมไทยได้ยินเสียงแก๊ปมาสั่งเนี่ยอุ้ยดีใจ
เหมือนเสียงสวรรค์
เสียงสวรรค์มาเลย ดีใจมากเลยว่าโอ้มีคนรู้จักขนมไทยเนาะเดือนแรกเลยยอดเดือนแรกเจ็ดแสนกว่าขนมไทยเดือนแรกน่ะ
เดือนแรก
ช่วงโควิดน่ะ สามปีเราใช้หนี้ห้าล้านกว่าช่วงโควิดขายขนมไทยเนี่ยพอดูว่าเออพอใช้หนี้ใช้สินหมดเออดีแล้วโล่งแล้วพอพอหลังโควิดปุ๊บโควิดหมดปุ๊บลูกชายบอกแม่แม่ไปหาร้านเปิดใหม่แต่หน้าร้านดีกว่าแม่
ยอด อืม
ถ้าอยู่ข้างในเนี่ย มาได้แค่แก๊ปไลแมน
อืม
อาหารก็ไม่ work เหมือนเก่าแล้วเออก็ลองมาดูลูกชายก็ไปหาดูทั่วเลย ก็เลยมาได้ตรงนี้
ก็เลยได้ที่ตรงนี้
ตรงนี้ลูกชายบอก
เพื่อ
แม่มันใกล้กันเองนะ
แปลว่าตรงนี้เพิ่งเปิดได้
เปิดได้สองปีมันใกล้ตรงนู้นห่างแค่ครึ่งกิโลเองนะ
อืม
ห้าร้อยเมตรกับตรงนู้นตรงนี้เออเอาวะเอาวะเนี้ยก็มาเช่า วางจุฬาด้วยอะไรด้วยตกแต่งอีกสามล้านกว่าก็ขอเฮียมาเพิ่มเออขอเฮียใช้นี่หมดแล้วก็ขอเพิ่มอีก ก็มาลุยกันอีก
เฮียก็น่ารักจังเลย
ก็ลุยกันอีกสามล้านกว่าห้าเดือนหกเดือนเราหมดเลยสามล้านกว่าขายตรงเนี้ยยอด
ตรงเนี้ยเหรอคะ โอ้โห
สามล้านห้าไม่เกินห้าหรือหกเดือนเนี่ย
จริงมาก
ใช้หมดเลยยอดขายวันแรกนะเราคิดว่า ลูกชายบอกแม่มันใกล้กันจะขายดีเหรออะไรเด้อเออลองดูวันห้าหกพันก็ยังดีเลยวันแรกเปิดเจ็ดหมื่นเจ็ด
โอ้
วันแรกนะจนขึ้นหลักแสนทุกวันนี้
โอ้โห
ยอดขายแต่ละวัน
แม
ถ้าศุกร์เสาร์ทีนี้หลักแสนธรรมดาก็หกเจ็ดหมื่น
่ แม่คิด
ยอดธรรมดาช่วงเย็นนะ
คิดว่าแบบชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ย
ขายดี มา
จนแบบเฮ้ยมาเป็นทุกวันนี้ได้อะเพราะอะไรอะทำไมถึง
เพราะความดีเราซื่อสัตย์เราเราเป็นคนจริงคนดีซื่อสัตย์สามร้อยหกสิบห้าวันถามสิแม่เดือนเคยหยุดไหมแม่เดือนไม่เคยหยุด
ตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่ทำงานไม่เคยหยุดเป็นลูกน้องเขาก็ไม่เคยหยุดเคล็ดลับอยู่ที่ว่าแม่เดือนต้องสู้จะคิดลบต้องเราต้องคิดบวกต้องสู้
แม่ ใครบอกเศรษฐกิจไม่ดีบอกไม่ฉันเศรษฐกิจดี
ไม่เราสู้เราต้องจริงใจกับลูกค้าต้องสู้ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าต้องสู้ถึงความสำเร็จมาได้ถึงแม่เดือนทุกวันนี้
อืม อืม
บางคนไปคิดลบน้อยร้อนโอ้ยโอ้ยมันท้อไปหมดเราต้องคิดบวกว่าเราต้องทำได้เรามีความขยันความซื่อสัตย์ความจริงใจกับลูกค้าไอ้ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าจะทำการค้าทุกอย่าง
คิดบวกไว้
คิดบวกไว้ของต้องมีคุณภาพต้องจริงใจกับลูกค้า
ค่ะเรียกว่าเราต้องให้กำลังใจตัวเองก่อน
ใช่ ใช่ต้องรักตัวเองทุกวันนี้แม่เดือนมีทุกวันนี้เพราะลูกค้า
เริ่มที่ตัวเอง
ที่มาช่วยแม่เดือนกันโอ้ยขนมไทยแม่เดือนอร่อยนะตรงนู้นตรงนี้อร่อยนะความชมความนั่นจากลูกค้ามาแล้วก็ดีใจ ที่สู้ที่จะทำรักษาคุณภาพดีมันภูมิใจตัวเองนะพอลูกค้าเข้ามาอุ้ยขนมอร่อยนะแม่เดือน ยิ้มภูมิใจนะ ขนมไม่หวานมากขนมอร่อยถ้าลูกค้าติเราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าเออตัวนี้ติเราก็ต้องไปแก้ไขพัฒนาว่าเออเป็นยังไงรสชาติยังไงอะไรเงี้ยแม่เดือนถ้าอยู่นะหลานแม่เดือนจะถามลูกค้าเขาเห็นแม่เดือนเขาก็ช่วยเออเป็นคนจริงใจคนขยัน
อืม
ทำงานไม่เคยหยุดสามร้อยหกสิบห้าวันตรงนี้เป็นจุดที่ว่าเริ่มต้นจากแม่เดือนมาได้ทุกวันนี้ ความซื่อสัตย์
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแม่เดือนมากๆนะคะที่เรียกว่าให้จอยได้มาทานขนมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ เลย
ร่อยๆซึ่งมันอร่อยจริง
ค่ะ
และบอกเลยว่าเป็นขนมไทยที่มันไม่หวานแบบ
ไม่หวานมาก
ไม่หวานขึ้นตา <laughs> คือแบบสุดยอดจริงๆอันนี้ฝีมือจริงๆนะคะอยากให้ทุกคนมาลองชิมขนมไทยกันนะคะแล้วก็
เดี๋ยวค่ะค่ะค่ะ ใช่ใช่ใช่เลย ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตของแม่เดือน
ค่ะ
ที่ทำให้แบบย้อนกลับมาคิดของตัวเองว่าเออการเป็นคนดี
ทุกวันต้องสู้อย่าไปคิดลบ
อืม
ต้องคิดบวกไว้ทุกวันเราต้องได้ต้องสำเร็จ
อืม ต้องคิดบวกไว้
ใช่ถ้าคิดลบเนี่ยมันสู้มันเหนื่อยไปหมดเลยนะ
ว่า อืม
สอนลูกสอนหลานสอนหลานต้องสู้นะทุกวันเราต้องสู้อย่าไปคิดลบคิดลบนี่มันท้อไปหมดต้องคิดบวกไว้ทุกวันเราต้องมีทุกวันเราต้องทำได้เราเป็นคนดีเป็นขยัน
อืม มันต้องเป็นวันของเรานะ
ก็เป็นของเราทุกวันนี้แม่เดือนนั่งยิ้มแฉ่งเลยพอเห็นลูกค้าได้เดือนหน้าบานเลย
<laughs> เออค่ะ
ยิ้ม
ค่ะ
มีความสุข
เรียกว่าถ้าเกิดใครทำธุรกิจอยู่อย่างนั้นนะคะก็ใช้เคล็ดลับของแม่เดือนได้เลยนะคะคิดบวก
ค่ะ คิดบวกไว้
ทุกอย่างมันจะมีวันของเราอย่างแน่นอน
จะ เรา แน่นอนสำเร็จแน่นอน
อืมค่ะ เราทั้งสองคนเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
Bangkok International Grand Big Motor Sale พร้อมแล้วที่จะยกโชว์รูมมาขายที่นี่ ไบเทคบางนา จรวยขันมณี ประธานจัดงานและคณะกรรมการ ประกาศนำเสนอแนวความคิดใหม่ สะดวกสบาย ซื้อขายรถใหม่พร้อมราคาโดนใจ และโปรโมชั่นสุดพิเศษ ในเทศกาลแสดงยานยนต์ประจำปี Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่ Isuzu ส่งรถบรรทุกใหม่ Isuzu King of Truck Euro ไฟว์ Max พร้อมเสริมทัพใหม่ ตอกย้ำเจ้าแห่งรถเพื่อการพาณิชย์ตัวจริง ด้วยยอดขายสูงสุดอันดับหนึ่ง เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ปีซ้อน พร้อมสนับสนุนธุรกิจอย่างครบวงจร ตลอดวัฏจักรการใช้งานสู่เป้าหมายความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ โดยสามารถครองความเป็นผู้นำรถเพื่อการพาณิชย์ได้อย่างต่อเนื่อง ในครึ่งปีหลังนี้ Isuzu ยังมอบความเชี่ยวชาญด้านโซลูชันด้วยผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆ ที่สนับสนุนลูกค้าตลอดการใช้งานอย่างครบวงจร
ขอขอบคุณ
ใหม่และ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน